สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับเชฟขาดอีกเนาะมื้อนี้เชฟขาดสิมาสาปลาเด้อพี่น้อง นี่มีขู่มีเสียมจกเดี๋ยวสิมา หาปลาเนาะนี่น้อง น้องน้ำเฮา เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิมีปลาอยู่บ่เดี๋ยวเฮาสิสาเอาเนาะ มีกบนำ ก่อนอื่นเท่ากับป้านขั้นก่อน น้องน้ำก็ประมาณนี้พี่น้อง จักสิมีปลาหรือบ่แล้ว เดี๋ยวเราเห็ดขั้นก่อนเนาะ เนาะพี่น้องหลังจากป้านขั้นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเอาแหย่งมากั้น กันปลาไปเนาะ แล้วก็ซาเลย มาเบิ่งกันที่ได้จักโตน้องนี่ มีปลาเขาจับอยู่บ่ เอาพี่น้องจากซาได้มาจากพัก พูดพูดพูด มีกุ้งพี่น้อง เห็นแต่กุ้งยังไม่ทันเห็นปลา ไอ้กุ้ง นี่ปลาดุกพี่น้อง นี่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 โอ้มีปลาดุกแล้วพี่น้องเห็นโตแล้วตัวหนึ่ง
นี่
ตัวสามนิ้วมือ เดี๋ยวซาไปเรื่อยจนน้ำบกเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้ ปลาจักโต น้ำก็ได้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้ว
นี่แม่จูปากกู มา
เห็นแล้วพูดก็มีปลาอยู่ มีทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งซิวเนาะนี่ ที่เราได้ตกไว้
ไปจับมัน
ซิว
บ่ดี
ทั้งซิวทั้งกุ้ง
อันนี้แม่มึงกลัว
นี่ปลาขาวพี่น้อง มีปลาขาวเพื่อน
จับเมื่อกี้มันบ่นั่น
เดี๋ยวหาเก็บเนาะ เหมือนเดิมผมพี่น้อง กุ้งกับลายหมักขี้ห้อยก็มี
คัน
ปลาดุกลงนะหันแล้วห้ามปลาดุกหน่อย
บัก
มันปักมือเขามากิน
อืม
ปลาหลดแล้วหน่อย
นี่พี่น้อง ปลาดุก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 น้อยนี่คือดุกนา ผู้ที่สำนิ้วมือพี่น้องเอ้ย ปลาดุกก็ได้ อึ๊บ
ปลาหลดแล้วหน่อย
นี่มันกี่ห้อยพี่น้อง
นี่ไปแล้ว
ปล่อยบ่ก็ปล่อย ปล่อยไปบ่ได้ เก็บเรียบ โอ้กุ้งลายนะ อืม นี่พี่น้องปลาขาว น้องนี่ก็มีสำนีเนาะ เดี๋ยวเราไปท้าบังน้องใหม่ ที่ได้สำใดเนาะ
เอาแถวน่ะคือบ่เห็นเป็ดบ่เห็นหมาบ่เห็น
นี่เนาะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ โบราณบันได เดี๋ยวไปซาน้องใหม่อีกเนาะ น้องนี่หน่อยนี่ได้ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเรา ไปซาน้องใหม่บัดนี้ ไป นี่คือภาษาน้องนี่กันเนาะพี่น้อง ที่มีปลาอยู่เพราะว่าหกแห้งน้องนี่ มาซาบุงน้องนี่ เอาเนาะพี่น้อง มาเลยมาซาน้องใหม่ เรามาเบิ่งกัน ว่าสิมีปลา หรือสิบ่มีน้องนี่เนาะ เขาก็ซามันได้จักผักหนึ่งเลยนะพี่น้อง น้ำก็เลือบ่หลายปานใด เมื่อยพี่น้องเริ่มเละตุ้มเปะแล้วบัดนี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย นี่อีกจักตั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราสาน้ำมันเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะ อ่านี่เนาะพี่น้อง เราก็ได้ซาบกแล้วเนาะ น้ำได้บกไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเลาะหาเบิ่งปลา สิมีปลาให้เราเก็บอยู่บ่ ส่วนมากก็เห็นแต่หอยเนาะพี่น้อง มาขี้หอย แล้วก็ปลาตัวบ่ใหญ่ นิดหน่อย ปลาซิวเนาะ นี่พี่น้อง เป็นซิว เป็นกุ้งพี่น้องเอ้ย กุ้งฝอย นี่ปลาเค็งพี่น้อง ปลาเค็งหน่อย ครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยว อันนั้นเดี๋ยวเขาสิถ่ายปลาเนาะ เดี๋ยวเก็บแล้วเดี๋ยวสิถ่ายปลาให้เบิ่ง สิได้หลายส่ำใดเนาะ อันนี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่เราไปซามาแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นปลาเนาะที่มีกุ้งมีซิวนำ ตัวนี้เป็นหมักขี้หอยกับกระปู ก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ คือสีมีสำนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำเนาะเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับคลิปนี้เชฟขาดก็คือสิ ขอลาไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดี